สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ลาวอิง สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อย เป็นแฟนสวัสดี เอฟ ซี ลาวอิงครับวันนี้เราพูดถึงงาน คอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรแพง ในวันที่ ตลาดเสริมสุขครับพี่น้อง เตยล่าแล้วเกิดหยังขึ้นมีประเด็นหยังขึ้น เอามาคุยกันครับ ก่อนจะมีก่อนจะไปคุยกันเราต้อง ไปพูดถึงบรรยากาศงานครับบรรยากาศงาน ช่วงอีหลาเซ็กซ่าวกะ พอพ่อแม่ เอฟ ซี กะเข้ามาให้กำลังใจล้นหลามพี่น้อง ทั้งถ่ายรูป ทั้งยูทูบเบอร์ก็หลายครับในเมื่ออยู่ตลาด เสริมสุขมื้อนั้น แล้วก็ น้องเซ็กซ่าวกะ ไพเราะครับเพลงนี้บ่เคยได้ยินมาเซ็กซ่าวมาโดนคือหอบฝันมาหลังฮ้านพี่น้อง ก็บ่ได้ยินโดน ก็เพิ่งได้ยินเซ็กซ่าวมื้อตลาดเสริมสุขเมื่อคืนนี่แหละครับ แล้วก็หลังจากเซ็กซ่าวเรียบร้อยเลยเปิดการแสดงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ กะ อีหลากะแสดงช่วงอีหลาคอนเสิร์ตออกมากะแสดงได้ออกมาอย่างสุดยอดพี่น้องดัง ก็คือเป็นชุด finale แบบชุด ชุดโชว์ที่สวยงามอลังการสำหรับน้อง อลังการมากครับสำหรับชุดโชว์ของอีหลาอีเฮา สวยแล้วก็เสียงน้องกะ มื้อนี้เสียงมาเต็มครับเสียงมาเต็มเสียงมาเต็มแห้ง แล้วก็ โซ่ออกมาแต่ละเพลงน้องออกมาได้สุดยอดครับ ยังมาคงมาตรฐานเดิมครับสำหรับอีหลาอีเฮามาตรฐานยังคือเก่าครับพี่น้องครับ หลังจาก เล่นไปแล้วก็ช่วงช่วงแรกๆก็คนจะหน่อยครับ เล่นไปช่วงสี่ทุ่มแล้วหลังจากสี่ทุ่มขึ้นไปคนอาญาคือเก่าครับเพราะว่า ตอนนั้นเป็นสาวโรงงานหนุ่มโรงงานกะกว่าจะเลิกงานเลิกโอมากก็ประมาณสามสี่ทุ่มพี่น้อง กะช่วงคนสี่ทุ่มขึ้นนี่เต็มอาญา แล้วเรามาพูดถึงช่วงอ่า หลังจากเตยล่าแล้วเกิดประเด็นหยังขึ้นครับ มันมีช่วงน้องคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับที่กำลังถ่ายรูปขอถ่ายรูปกับบ้านฮักต่างๆแล้วก็แฟนคลับต่างๆสมีผู้ สมีอ่าผู้หญิงคนหนึ่งพี่น้องมาขอเงิน มาขอเงินน้องยืนขอเงินจนน้องต้องให้ เพราะว่าขอโดนหลาย สั่นขอซึ่งซึ่งหน้าอุ๋งอิ๋งก็ให้อยู่แล้วครับเพราะว่าน้องเป็นคนที่จิตใจดีอยู่แล้วจิตใจ น้องบ่แม่นสิไปลำไรผู้ใดใครให้ให้แล้วก็แล้วประมาณนี้ครับ แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ผมเคยเห็นตอน สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับมาเล่นอยู่ แถวนี้แหละครับก็มีประเด็นที่ว่ามาเดียวที่เพิ่นโพสต์ผู้จัดการมาเดียวเพิ่นโพสต์ว่า มีก็มาขอเงิน ในหมอลำแล้วไปซื้อเหล้ากิน ผู้หญิงคนนี้ ก็เคยขอนำหมอลำหลายวงผมคิดว่าถ้าผู้ใดไปเล่นวงใดไปเล่นอยู่วงหันก็น่าจะ ขอคือเก่าพี่น้องเพราะว่า ยายคนนี้ก็ขอประจำ แต่ก็ให้อ่าพวก เอฟ ซี หมอลำให้เป็นกำลังใจนำเด้อครับแต่ว่าผมกับความคิดส่วนตัวผมเนาะ บ่ควรจะไปขอเพิ่นดอกหมอลำมันลำบากขนาดนี้ครับหมอลำ มันลำบากมาก อยู่กลางดินกินกลางทรายพี่น้องเอ้ยอด แฮกจะเดินสายแฮกจะคักพี่น้องระดับอ่าหมอลำ เดินสายแฮกจะคักครับเพราะว่า ไปนอนไสล่ะแดดๆปานนี้ บางนอนก็บ่มีบ่คือเฮ็ดงานโรงงานเด้พี่น้อง กะเลิกกะกลางคืนมานี่พัดลมนอนอยู่ห้องเย็นสบายเด้แต่นี่เฮ็ดงานกลางคืนมาแล้ว แดดก็แดดไปนอนตามร่มไม้โอ้ยกลางคืนก็แสดง ถือว่าซื้ออาชีพเป็นหมอลำเป็นอาชีพที่สุดยอดอดทนที่สุดบ่รักจริงเฮ็ดบ่ได้ครับสำหรับอาชีพหมอลำ ผมตั้งแต่ตั้งแต่ผมติดตามมานี่ อดทนอีหลีครับหมอลำครับก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องมาฝากเอาความเคลื่อนไหวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาฝากพี่น้องครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนอย่าลืมพี่น้องเอ้ยกฐินบ้านอีหลาอุ๋งอิ๋งเฮา บ้านหนองคูครับบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ผู้ใดไปบ่ได้ซื้อออนไลน์นะครับ มีรุ่นส่ง พ่อเอกว่าส่ง ฮอดที่สันได้รางวัลหางบัตรครับ บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เฮาซอยทำบุญเฮาก็ได้ลุ้นรางวัลเฮาพี่น้อง กะคลิปนี้ก็ฝากซ่องบ้านนอกออนชอนนะครับเด้อ ถึงจะเว้าบ่เก่งถึงจะเว้าบ่ค่อยปานใดก็จะพยายามปรับปรุงครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ